โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกนโยบายเศรษฐกิจชุดใหญ่ของพรรคประชาชน ที่เขาเรียกว่าโมเดลเศรษฐกิจใหม่สำหรับการเลือกตั้งปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้แหละค่ะ เรามีเอกสารสรุปจากเว็บไซต์ของพรรคโดยตรงเลย ซึ่งโหยนโยบายเขาเยอะมากจริง ๆ มีตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวเรามาก ๆ อย่าง SME ไปจนถึงอุตสาหกรรมอวกาศเลยทีเดียว หน้าที่ของเราวันนี้ก็คือมาลองสำรวจดูค่ะว่า ชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยมันประกอบกันเป็นภาพใหญ่อะไร แล้วที่สำคัญคือมันจะประกอบกันติดจริงหรือเปล่า
ใช่เลยครับ คือความทะเยอทะยานในนโยบายชุดนี้นี่เป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันก็คือ นี่เป็นพิมพ์เขียวที่มันเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบจริง ๆ หรือเป็นแค่รายการความปรารถนาที่ดูดี แต่ว่า มันแยกส่วนกันแน่ เพราะดูเผินๆแล้วเนี่ย การจะเชื่อมร้านค้าเล็กๆ ในชุมชน เข้ากับยุทธศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์ระดับโลก มันก็ดูจะห่างไกลกันพอสมควรเลยครับ
นั่นสิคะ งั้นเรามาเริ่มจากส่วนที่ใกล้ตัวคนส่วนใหญ่ที่สุดก่อนเลยดีไหมคะ เรื่องพลิกโฉม SME และเพิ่มทักษะคนไทยกับเศรษฐกิจที่เป็นธรรม คือ 2 หมวดนี้รวมๆกันก็มีเกือบ 20 นโยบายย่อยเลยนะ ในบรรดานโยบาย SME ที่ว่ามาเนี่ย ชื่อหวยใบเสร็จนี่สะดุดหูมากเลยค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ
อ๋อ แนวคิดจริง ๆ เรียบง่ายมากเลยครับ คือทุกครั้งที่ผู้บริโภคไปซื้อของจากร้านค้า SME ที่เข้าร่วมโครงการ ใบเสร็จรับเงินเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนสลากลุ้นรางวัลไปโดยอัตโนมัติเลย มันเป็น กลไกทางจิตวิทยา เพื่อจูงใจให้คนอยากอุดหนุนร้านค้ารายย่อยมากขึ้น เพราะนอกจากจะได้ของแล้วยังมีโอกาสได้โชคกลับบ้านไปด้วย ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากแบบที่น่าจะเห็นผลทันทีครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ เข้าใจง่ายดีค่ะ เหมือนได้ลุ้นไปในตัวด้วย แล้วอีกอันที่เห็นคือกองทุนผลิตภาพ อันนี้ฟังดูจริงจังขึ้นมาหน่อย ไม่เหมือนหวยใบเสร็จ ไอเดียเบื้องหลังของมันคืออะไรคะ
ถ้าหวยใบเสร็จคือการกระตุ้นฝั่งผู้ซื้อ กองทุนผลิตภาพก็คือการสนับสนุนฝั่งผู้ขายโดยตรงเลยครับ แต่มันไม่ใช่แค่การให้เงินกู้เปล่าๆนะ แนวคิดคือการให้เงินทุนสนับสนุน SME ในการปรับปรุงหรือลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของตัวเอง เช่น โรงงานเล็กๆ อาจจะขอทุนไปซื้อเครื่องจักรที่ทันสมัยขึ้น หรือร้านอาหารอาจจะนำไปใช้วางระบบจัดการสต็อกที่ดีขึ้น เป้าหมายคือทำให้ SME แข็งแรงขึ้นจากข้างใน ไม่ใช่แค่รอเงินกระตุ้นจากภายนอกอย่างเดียวครับ
น่าสนใจมากค่ะ คือมองทั้งเรื่องการกระตุ้นระยะสั้น แล้วก็การสร้างความแข็งแกร่งในระยะยาวไปพร้อม ๆ กัน แล้วในหมวดเศรษฐกิจที่เป็นธรรมล่ะคะ ที่พูดถึงการแก้หนี้ การปรับโครงสร้างพลังงาน แล้วก็การบังคับใช้กติกาการค้าที่เป็นธรรม พวกนี้มันเข้ามาเสริมภาพนี้ยังไง
ผมมองว่านี่คือการปรับระดับสนามแข่งขันครับ คือต่อให้เราช่วย SME ด้วยเงินทุน หรือกระตุ้นยอดขายมากแค่ไหน แต่ถ้าพวกเขายังต้องเจอกับต้นทุนพลังงานที่สูงลิ่วจากการผูกขาด หรือต้องแข่งขันภายใต้กติกาที่ไม่เป็นธรรมกับรายใหญ่ หรือว่าจมอยู่กับปัญหาหนี้สิน สุดท้ายพวกเขาก็โตไม่ได้อยู่ดี นโยบายส่วนนี้จึงทำหน้าที่เหมือนการเคลียร์อุปสรรคใหญ่ ๆ ออกไป เพื่อให้การช่วยเหลือที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้มันเกิดผลได้จริง ๆ มันคือการพยายามแก้ปัญหาที่โครงสร้างไปพร้อม ๆ กับการให้ความช่วยเหลือเฉพาะจุดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้ฐานรากแข็งแรงจริง ๆ ก่อน ซึ่งมันก็หนีไม่พ้นเรื่องโครงสร้างใหญ่ ๆ ของประเทศ อย่างพวกถนนหนทาง ไฟฟ้าหรือระบบขนส่งใช่ไหมคะ ซึ่งก็นำเรามาสู่ส่วนต่อไปพอดีเลย เรื่องโครงสร้างพื้นฐานทันสมัย ที่มีนโยบายย่อยตั้ง 16 ข้อเนี่ย เยอะมาก
ใช่เลยครับ และสิ่งที่น่าสนใจในนโยบายโครงสร้างพื้นฐานชุดนี้คือการที่มันไม่ได้เน้นแค่เมกะโปรเจกต์ใหญ่ ๆ อย่างที่เราคุ้นเคยกัน แต่ในเอกสารเขาใช้คำว่า การยกระดับคุณภาพชีวิตทั่วประเทศ ซึ่งมันสะท้อนว่าเป้าหมายคือการทำให้การคมนาคมเข้าถึงง่าย ทั่วถึง แล้วก็ปลอดภัยสำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่การสร้างเพื่อภาคอุตสาหกรรมอย่างเดียว และแน่นอนว่ามีการปฏิรูปโลจิสติกเพื่อลดต้นทุนให้ผู้ประกอบการด้วย ซึ่งอันนี้จะกลับไปช่วย SME ที่เราเพิ่งคุยกันไปโดยตรงเลย
เรื่องลดต้นทุนนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แล้วในส่วนพลังงานล่ะคะ เห็นประเด็นที่ชัดเจนมาก คือการทลายการผูกขาดพลังงาน แล้วก็เป้าหมาย Net Zero ในปี 2050 แต่เอาจริง ๆ นะคะ เรื่องทลายการผูกขาดนี่เป็นเรื่องที่พูดกันมานานมาก แต่ก็ทำได้ยากมาก ในเอกสารมีบอกไหมคะว่าเขาจะใช้เครื่องมืออะไรที่มันแตกต่างจากในอดีต เพื่อทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง
ผลิตและผู้จำหน่ายไฟฟ้าได้เอง โดยตรงผ่านระบบที่เรียกว่า Smart Grid หรือโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ ซึ่งอันนี้จะเปลี่ยนโครงสร้างตลาดไปเลย จากเดิมที่เราซื้อไฟจากการไฟฟ้าเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีนโยบายที่จับต้องได้ อย่างการใช้บิลค่าไฟเป็นหลักประกันสินเชื่อ เพื่อสนับสนุนให้คนเปลี่ยนอาคารเก่าเป็นอาคารประหยัดพลังงาน ไอเดียพวกนี้ชี้ว่าเขาพยายามจะใช้กลไกทางการเงิน และก็เทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือในการปฏิรูปไม่ใช่แค่การออกกฎหมายอย่างเดียวครับ
การเลือกผู้ขายไฟฟ้าได้เองนี่ ถ้าทำได้จริงน่าจะเปลี่ยนเกมไปเลยนะคะ
เปลี่ยนแน่นอนครับ และมันสำคัญมากในภาพใหญ่ เพราะการปฏิรูปพลังงานให้สะอาด ราคาเป็นธรรมและมีเสถียรภาพเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการลดค่าครองชีพให้ประชาชนเท่านั้น แต่มันคือตั๋วเข้าชม หรือเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่จำเป็นอย่างยิ่ง ในการดึงดูดอุตสาหกรรมไฮเทคที่เขาตั้งเป้าไว้ในส่วนต่อไป ไม่มีบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกที่ไหน อยากจะมาตั้งโรงงานผลิตชิปในประเทศที่ไฟฟ้าไม่เสถียรหรือมาจากพลังงานที่ไม่สะอาด ดังนั้นการวางเสาหลักเรื่องพลังงานกับโครงสร้างพื้นฐานให้มั่นคงก่อน จึงเป็นขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น
โอเคค่ะ งั้นเรามาถึงส่วนที่ทะเยอทะยานที่สุดของโมเดลนี้กันเลย วางยุทธศาสตร์ไทยบนเวทีโลก มีทั้งอุตสาหกรรมอวกาศ เซมิคอนดักเตอร์ AI การป้องกันประเทศ พอพูดถึงการเพิ่มมูลค่าแร่ rare earth ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
ได้เลยครับ Rare Earth คือกลุ่มแร่ธาตุที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในอุปกรณ์ไฮเทคแทบทุกชนิดเลย ตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่เราใช้กัน ไปจนถึงขีปนาวุธแล้วก็เครื่องบินรบ ปัจจุบันนี้ตลาดการผลิตและแปรรูป Rare Earth เกือบทั้งหมด ถูกควบคุมโดยประเทศจีน การที่เอกสารนโยบายพูดถึงเรื่องนี้ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ใช่แค่เชิงเศรษฐกิจเนี่ย มันคือการส่งสัญญาณว่าไทยต้องการจะเข้ามาเป็นผู้เล่นในห่วงโซ่อุปทานที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์นี้ ไม่ใช่แค่เรื่องการขุดแร่มาขายเพื่อเงินนะครับ แต่มันคือการสร้างอำนาจต่อรองบนเวทีโลกทำให้เรากลายเป็นพันธมิตรที่ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปต้องหันมามอง เพราะพวกเขาเองก็กำลังพยายามลดการพึ่งพาจีนในเรื่องนี้อยู่
โห ฟังดูเป็นเกมที่ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วการสร้างอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์จากที่แทบไม่มีอะไรเลย มันดูเป็นเป้าหมายที่ท้าทายสุดๆ ไต้หวันหรือเกาหลีใต้เขาทำกันมาหลายสิบปี ความท้าทายที่แท้จริงของเราในเรื่องนี้คืออะไรคะ
ความท้าทายมหาศาลเลยครับ ว่ากันตรงๆ คือเรากำลังจะกระโดดเข้าไปในสนามแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในโลก มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินลงทุน สร้างโรงงานซึ่งก็ต้องใช้เงินมหาศาลอยู่แล้ว แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่า คือการสร้างระบบนิเวศทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือบุคลากรที่มีทักษะเฉพาะทางสูงมากๆ ทั้งวิศวกรออกแบบชิป ผู้เชี่ยวชาญกระบวนการผลิต ซึ่งเรายังมีน้อยมาก นี่คือจุดที่นโยบายคูปองการเรียนรู้ที่เราพูดถึงในตอนแรก มันจะต้องถูกออกแบบมาเพื่อรองรับเป้าหมายใหญ่นี้โดยเฉพาะเลยครับ มันคงไม่ใช่แค่คูปองเรียนภาษาหรือเรียนทำอาหาร แต่ต้องเป็นคูปองสำหรับหลักสูตรวิศวกรรมขั้นสูงที่เชื่อมกับอุตสาหกรรมนี้โดยตรง
เห็นภาพเลยค่ะว่าทุกอย่างมันต้องเชื่อมกันหมดจริง ๆ จากนโยบายพัฒนาคนต้องถูกดึงมาเพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ระดับโลกให้ได้ แล้วนโยบายที่ชื่อว่ามุ่งเหนือลงใต้ล่ะคะ มันคือยุทธศาสตร์การค้าแบบไหน
มุ่งเหนือลงใต้ คือการวางตำแหน่งประเทศไทยใหม่ในแผนที่ supply chain โลกครับ แทนที่เราจะเป็นแค่ทางผ่าน หรือรับจ้างผลิตชิ้นส่วนตามคำสั่งเหมือนในอดีต ยุทธศาสตร์นี้มองว่าเราจะเชื่อม supply chain จากประเทศทางเหนือ อย่างจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง เข้ากับประเทศทางใต้อย่างอาเซียนและออสเตรเลีย ที่มีทรัพยากรและเป็นตลาดเกิดใหม่ โดยมีไทยเป็นฮับ หรือเป็นจุดยุทธศาสตร์ตรงกลาง ที่ไม่ได้ทำแค่การผลิต แต่ยังเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติก การวิจัยและพัฒนา และการเงินของภูมิภาคด้วย และที่สำคัญคือ นโยบายดิจิทัลสำหรับ SME ที่อยู่ในหมวดนี้ ก็จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อม ให้ธุรกิจเล็กๆ ในประเทศ สามารถเข้าเป็นส่วนหนึ่งของซัพพลายเชนระดับโลกนี้ได้ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ครับ
แสดงว่าโมเดลนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องหนัก ๆ อย่างไมโครชิปกับเมกะโปรเจกต์อย่างเดียวนะคะ แต่ยังมีมิติทางวัฒนธรรมด้วยใช่ไหมคะ เพราะเห็นนโยบายกลุ่ม tourism กีฬา เศรษฐกิจสร้างสรรค์อยู่ด้วย
ถูกต้องครับ ส่วนนี้เข้ามาเติมเต็มภาพรวมให้สมบูรณ์ขึ้น มันคือการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากสิ่งที่เรียกว่า soft power หรือสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ ในเอกสารก็ระบุชัดเจนเลยว่า เน้นอุตสาหกรรมเกม ภาพยนตร์ แล้วก็หนังสือ ซึ่งเป็นการกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ ไม่ให้เราพึ่งพาแค่อุตสาหกรรมหนัก หรือเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว และมันยังเชื่อมกลับไปที่เป้าหมายเรื่อง คุณภาพชีวิตที่พูดถึงในนโยบายโครงสร้างพื้นฐานด้วย การมีพื้นที่ออกกำลังกายที่ทั่วถึง การส่งเสริมกีฬาอาชีพ หรือการเข้าถึงวัฒนธรรมดีๆ มันก็คือส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศที่ไม่ใช่แค่มิติตัวเลขทางเศรษฐกิจ
แล้วก็มีนโยบายสุดท้ายที่ดูจะแยกออกมาเดี่ยวๆเลย คือหมวดต่างประเทศ มีอยู่ข้อเดียวเลยค่ะ คือรวมศูนย์บริการคนไทยในต่างประเทศไว้ที่จุดเดียวทำไมถึงมีนโยบายที่ดูเฉพาะทางมากๆ แบบนี้หลุดมาอยู่ท่ามกลางแผนยุทธศาสตร์ใหญ่ๆได้คะ
ผมมองว่าการมีอยู่ของนโยบายข้อนี้นะครับ แม้จะดูเป็นเรื่องเล็ก แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะใส่ใจในรายละเอียดของการให้บริการประชาชนกลุ่มเฉพาะ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่า แม้จะกำลังวางแผนยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่ลืมปัญหาปากท้อง หรือความไม่สะดวกในชีวิตประจำวันของพลเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ซึ่งก็เป็นอีกมิติหนึ่งของการบริหารจัดการภาครัฐที่ดีครับ
โอเคค่ะ พอเราไล่เรียงมาทั้งหมดตั้งแต่หวยใบเสร็จไปจนถึงภูมิรัฐศาสตร์ของแร่ rare earth สุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่คะ ภาพรวมของโมเดลเศรษฐกิจนี้คืออะไร
ภาพรวมคือโมเดลที่เดิมพันสูงมากครับ กับการทำงานที่ต้องประสานกันของทุกส่วน มันเหมือนกับการสร้างเครื่องยนต์ที่ซับซ้อนมากๆ ถ้าฟันเฟืองชิ้นเล็ก ๆ อย่างการปฏิรูปกฎระเบียบให้ SME คล่องตัว มันไม่สำเร็จหรือติดขัด มันอาจจะส่งผลให้เครื่องจักรใหญ่ด้านอุตสาหกรรมไฮเทคเดินหน้าได้ไม่เต็มที่เหมือนกัน การปรับโครงสร้างพลังงานให้สะอาด ถ้าทำไม่สำเร็จ การดึงดูดการลงทุนด้านเซมิคอนดักเตอร์ก็จะเป็นไปได้ยาก หรือถ้าเราสร้างบุคลากรทักษะสูงไม่ทัน ยุทธศาสตร์มุ่งเหนือลงใต้ก็อาจจะกลายเป็นแค่ชื่อสวยๆ นี่คือพิมพ์เขียวที่ทุกส่วนต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน อย่างแยกไม่ออก และนั่นก็คือทั้งจุดแข็งและความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของมันเลยครับ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะว่า มันคือระบบที่ทุกส่วนต้องทำงานสอดประสานกันจริง ๆ งั้นสุดท้ายในขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับผู้ฟังนะคะ จากโมเดลเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน ตั้งแต่ธุรกิจในชุมชนไปจนถึงอุตสาหกรรมอวกาศ ถ้าให้ลองคิดดูเล่น ๆ ว่า ปัจจัยคอขวดที่ใหญ่ที่สุดเพียงหนึ่งอย่าง ที่อาจจะทำให้เครื่องยนต์ที่ทะเยอทะยานทั้งหมดนี้เดินสะดุดหรือไปต่อไม่ได้ คืออะไร ระหว่างการสร้างคนให้มีทักษะทันสมัย การทลายโครงสร้างอำนาจผูกขาดเดิมๆ หรือความสามารถในการแข่งขันกับนานาชาติบนเวทีโลก บางทีคำตอบของคำถามนี้ อาจจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของโมเดลทั้งหมดนี้ก็เป็นได้ค่ะ